สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกมนะคะ คือเกมบิงโกเลย เกมบิงโกอันนี้นะคะ อยู่ในโหมด skill game นะคะ ของเว็บ โอ เอช โอ สอง สี่ เอช อาร์ นะคะ เกมนี้คือสามารถเลือก เขาเรียกว่าอะไร เลือกแผ่นเกมบิงโกเนี่ยได้ถึง สี่ อันเลยนะคะ แต่ว่าก็แนะนำนิดนึงว่าดูให้ทัน ไม่งั้นจะบิงโกไม่ทันเพื่อนนะจ๊ะ แล้วก็มันจะมีช่วงระยะเวลารอนิดนึงอ่ะ เออ อ่ะ มาเริ่มเกมกันเถอะทุกคนนะคะ ช่วยกันดูเนาะ เพราะว่าเคยลองเล่นแล้วฉันตามไม่ทัน เออ นางจะมี Lucky Number อะไรต่างๆ <coughs> ของนางด้วยนะ ขอโทษค่ะ เจ็บคอนิดนึง อ่ะ หนึ่งหก สองเก้า ฉันมีบ้างไหมเนี่ย อ่ะ เก้า ไม่มี <laughs> ยี่สิบเอ็ด อ่ะ มีหนึ่งตัว ยี่สิบสี่ ไม่มี สามสิบเก้า ฉันมีอยู่ ฉันมีอยู่ เอ้า กดไม่ติด อ่ะ กดติดแล้ว สามสิบเจ็ด ฉันมี เป็น Lucky Number ด้วยนะคะ แล้วก็ สี่สิบเก้า ไม่มีอ่ะ สามสิบเอ็ด อ่ะ มีสองแผ่นเลย ยี่สิบเก้า มี เฮ้ย ขอให้ ยี่สิบหก มาเถอะ ขอร้อง อ่ะ ห้าสิบสาม ไม่มี แปดสิบห้า ยังไง ยี่สิบสาม ก็ไม่มี <laughs> เฮ้ย เพื่อนข้างบนจะบิงโกกันหมดแล้วปะ ทำไมฉันยังไม่มีอะไรเลย อ่ะ เออ บิงโกแล้ว อะไรก่อน แล้วฉันล่ะ เกมนี้มันจะมีระยะเวลานิดนึงนะคะทุกคน แบบว่ารอ รอสิบวิ รอยี่สิบวิ รอหนึ่งนาที รอคนเข้ามาอะไรเงี้ย เออ ใครรีบไปก่อน ไปก่อนได้เลย อันนี้สำหรับแบบ คนไม่รีบไม่ร้อน อ่ะ เห็นปะ มันให้เรารอหนึ่งนาทีนะคะ หกสิบวิ เออ เราก็รอมันไป ตอนนี้ก็ขอแนะนำนิดนึงนะคะ เว็บที่เล่นอยู่ตอนนี้คือเว็บ โอ เอช โอ สอง สี่ เอช อาร์ นะคะ ใครฟังไม่ทันหรือไม่แน่ใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ เว็บนี้ค่ะก็จะมีบาคาร่า มีสล็อต มีเสือมังกร มีรูเล็ต แล้วก็จะมีเป็นเกมแบบบิงโกแบบนี้ แล้วก็มีพวกป๊อกเด้ง ไพ่แข็งนะคะ น้ำเต้าปูปลาก็มีนะจ๊ะ ใครแบบอยู่บ้านเซ็งๆเบื่อๆนะคะ ก็ลองเข้าเว็บนี้มาเล่นเกมกันได้เลยนะจ๊ะ ใครแบบว่ามีภาระทางการเงินนะคะ ก็อย่าทุ่มสุดตัว เล่นขำ เล่นขำพอโอเคปะ อ่ะ มาเริ่มเกมกันนะคะ รอบนี้เราจะบิงโกไหม ขอร้องล่ะ อ่ะ ไปแม่ หกสิบสอง ฉันไม่มี เอ้ย ฉันมีหนึ่งอัน แปดสิบแปด ฉันไม่มี เออ แอบดูไม่ทันนะเนี่ย <laughs> เจ็ดสิบเอ็ด ฉันมีหนึ่งอัน เก้า ไม่มี แปดสิบห้า อ่ะ มีหนึ่งใบจ้ะแม่จ๋า เจ็ดสิบเก้า ไม่มี หรือว่าฉันดูไม่ทันก็ไม่รู้ อ่ะ ยี่สิบเก้า มีนะคะ หนึ่งใบ ห้าสิบเจ็ด มีอยู่ สองใบ เออ เหมือนมันจิ้มไม่ค่อยติดอ่ะ อ่ะ สี่สิบแปด มา เอ้ย จิ้มไม่ติด ฉันก็กังวลกับการจิ้มให้ติดอยู่เนี่ย ฉันกลัวไม่บิงโก อ่ะ สิบเอ็ด มาแม่ มีสองใบจ้า กดทันไหมเนี่ย สิบเจ็ด มา สิบเจ็ด มีหนึ่งใบนะคะ ยี่สิบสี่ มี มีไหม ไม่มี อี พี เจ็ดสิบห้า มีอยู่ เออ มันแอบกดยากหรือว่าฉันกดไม่เป็น เก้าสิบสอง มีอยู่หนึ่งแผ่นนะจ๊ะ เจ็ดสิบเจ็ด มีไหม ไม่มี หกสิบห้า มีอยู่ อุ๊ย อุ๊ย อันนี้มีสองใบเลยเว้ย อ่ะ สามสิบสอง มาแม่ อ่ะ มีหนึ่งใบ สามสิบสอง เก้าศูนย์ มีไหม มีหนึ่งใบแม่จ๋า ห้าสิบเอ็ด มีปะวะ ไม่มี โอ้ มองไม่ทันตาลาย <laughs> หนึ่งร้อย มีหนึ่งใบนะจ๊ะ ยี่สิบแปด มีอยู่หนึ่งใบเท่านั้น สามสิบแปด มีไหม มีหนึ่งใบจ้ะแม่ ห้า อ่ะ มี เอ้ย มันจะบิงโกกันแล้วอ่ะ ข้างบนอ่ะ สี่สิบสอง ไม้มี กะ อุ๊ย อะไร ทำไมบิงโกกันเร็วจังอ่ะ ฮัลโหล ทำบุญด้วยอะไรก่อน ทำบุญด้วยแผ่นบิงโกแล้วเปล่า ทำไมฉันไม่ได้ อ้าว ฉันแพ้ ฉันรู้ตัว <laughs> ฉันแพ้ คนที่ได้นะคะ ได้ไปเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะ เออ เอาสุดปังอยู่เด้อ มารอบนี้ แค่สองแผ่นพอไหม เออ เพราะว่า เพราะว่ามองไม่ทันตาลาย นะคะ อ่ะ เข้าสู่ช่วงโฆษณา <laughs> เว็บที่เล่นนะคะ เป็นเว็บ โอ เอช โอ สองสี่ เอช อาร์ นะคะ ส่วนมากที่เล่นเนี่ยจะเล่นเป็นสล็อตนะจ๊ะ ของค่าย พี จี ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันพวกเกมสาวถ้ำ เกมเสือนะคะ เกมตลาดน้ำ มีอะไรอีกอะ มีเสือ มีแมว มีเนโกะลักกี้ มีดาจังกึม อะไรพวกเนี้ย เออ ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะ มันจะเป็นเกมของค่าย พี จี แล้วจะบอกว่าถ้าเล่นตามช่วงเวลานะคะ แตกดีมาก เออ อ่ะ เพิ่มละกัน เพิ่ม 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 เพราะว่าฉันคิดว่าฉันน่าจะบิงโกบ้างนะ ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยละเกิน
ห้า สี่
<laughs> มา
สาม สอง
สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลย ช่วยกันดูนะคะทุกคน อ่ะ ลัคกี้รอบนี้ อ่ะ ฉันพูดไม่ทัน ปะ สี่สิบเจ็ด มีหนึ่งแผ่นแม่ ห้าสิบเก้า ไม่มี ยี่สิบสาม ไม่มีฮัลโหลอะไรก่อน เก้าสิบห้า มีหนึ่งแผ่นจ้ะแม่จ๋า ห้าสิบ ไม่มีเลย เจ็ดสิบเอ็ด มีหนึ่งแผ่นจ้ะแม่จ๋า เก้าสิบสาม มีหนึ่งแผ่น สี่สิบห้า ไม่มีเลยว่ะ เจ็ดสิบสี่ ไม่มี หนึ่งร้อยอ่ะมีหนึ่งใบ ข้างบนเขาจะบิงโกกันแล้วว่างงมาก ห้าสิบแปด ไม่มี สามสิบ มีหนึ่งใบ เก้าสิบ หนึ่งใบ แปดสิบหก ไม่มี ห้าสิบห้า ไม่มีเลย ข้างบนเขาจะบิงกันแล้วจ้ะแม่ ห้า มีหนึ่งใบจ้า เจ็ดสิบห้า มีสองใบจ้า ยี่สิบสอง อ่ะมีอยู่ได้อยู่หนึ่งใบ สอง ไม่มีเลย เก้าสิบสอง ไม่มี ฉันโมโหแล้วนะ <laughs> สิบสี่ มีหนึ่งใบ อุ๊ย อะไรอ่ะ บิงโกกันแล้วคือไวมากเวอร์ เออ อ้าว ไวมากนะคะ เกมก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ใครที่สนใจนะคะ เกมบิงโกไปลองเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ